ธุ อ่ะรายต่อไปท่านเทวดามาแล้ว อ้าวเชิญเข้ามาใกล้ๆ ชื่ออะไรบอกไปเลย
ชื่อรณชัย ล่านิรัตน์ครับ
ปัญหาคืออะไรในเวลานี้
เป็นเกี่ยวกับปวดขาปวดตัวครับ
ปวดขาปวดตัว ไม่รู้ว่าดวงวิญญาณของผู้ใด ไม่รู้ว่าเป็นกรรมชาติแล้วชาตินี้ ที่ไหนจะแก้อย่างไร
ไม่อยากพูดไม่อยากเอ่ยถึงมันเลย ไอสัตว์เอ๋ยพูดไม่เพราะเจาะหัวใจ ก้าวร้าวเสียกระไรไอชิ้นคิด ไม่มีจิตเมตตาหรือกระไรทำร้ายกูได้ลงคอหนา มึงหนอทำกูก่อนไอ้เลวเอ๋ย
แล้วเขาเห็นหรือเปล่าหรือว่าเขาตั้งใจทำพอรู้ว่าเป็นคนแล้วเขาหรือว่าเป็นดวงวิญญาณแล้วเขาไปทำหรือเขาทำโดยที่เขาไม่รู้เขาไม่เห็น
ท่านเจ้าเอ๋ยท่านเคยพูดอยู่ตลอด มนุษย์หนอฉลาดนั้นเสียใช่ไหม ทำไมหนอถึงไม่รู้แก่ใจ แต่มนุษย์ไซหนาปิดบังไว้นั่นเอง
รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่ามันมีเจ้าที่เจ้าทางมีอะไรดวงวิญญาณเลยไม่รู้เลย
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ต้อง
ไม่รู้ไม่รู้แต่ยังทำ ไม่รู้ไม่หาผู้รู้มาให้เห็น ไม่รู้แต่ฝืนทำนั่นแหละเป็น จึงเป็นเหตุให้เป็นเช่นนี้นั่น ถ้ามันหาผู้รู้มาให้รู้ มันก็จะได้รู้เหตุและเห็น มันจะได้ไม่เป็นเช่นนี้เอ่ย ท่านเอ๋ยฟังข้าด้วย ขอบอกเอ่ย
แสดงว่าอวดเก่งว่าข้าก็หนึ่งในตองอู
นั่นแหละมัน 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 นั่นแหละมันสะสมกันไหมเล่าหนา ขานั่นต้องมาเป๋เลยค่ะ ท่านจ๋าเสกให้หน่อยให้ดีเอ่ย ขาข้าเป๋ทั้งสองข้าง
จิ้มไปตั้งหลายวันแล้วไง
แล้วนะ มันเหยียดไม่ได้หงิกงอเอ๋ย เดินก็เป๋ไม่ตรงเหมือนเขาเลย ท่านเจ้าเอ๋ยช่วยข้าทีเจ็บเหลือเกิน
นี่คือกรรมที่เขาได้รับแล้วไง
รับก็รับ รับไปสิ แต่ข้าที ยังถูกเสาปักทิ่มแทงอยู่นี่หนา ยังเจ็บปวดอยู่ที่ท่าน
อันนี้เป็นยายเป็นย่าเป็นตาเป็นปู่
แล้วแต่ใครจะเรียกข้าเธอท่านเอ๋ย
หญิงหรือชาย
เป็นหญิงนี่แหละท่านเอ๋ย ขาข้าเลยมันเป๋อยู่อย่างนี้
แม่ย่าขาเป๋มันก็เลย
มันไม่หดมันไม่
แม่ย่าขาเป๋มันก็เลยเป๋ด้วยใช่ไหม
กลับมา มันทำข้า มันทำข้าให้เจ็บช้ำ มันก็ต้องเจ็บเช่นกันใช่ไหมท่านเอ๋ย
เจ็บมากี่ปีแล้ว
8 ปีแล้วครับ
แม่ย่าเล่นมา8 ปีแล้วเหรอ
แต่ปี
ข้าไม่ได้เล่นมันเลย
เอาจริงใช่ไหม
กรรมมันเลยนั่นแหละท่านเอ๋ย
ผมไม่รู้ถ้าผมรู้ผมจะทำอย่างนั้นเหรอ
เหรอแล้วจี้ไปที่มันแล้วไม่ดีขึ้นเหรอ
ข้ายังโกรธยังเคืองยังแค้นอยู่ อยากให้รู้ความทุกข์ทรมาน ให้มันเห็นว่าข้านี้เจ็บปวดกัน ตัวมันนั้นก็เจ็บเช่นกันเอ่ย
นี่ก็จิ้มไปก็ดีขึ้นนิดหน่อยไม่มากใช่ไหม
ก็ดีตอนจิ้มเสร็จนั่นแหละครับ
ฮะ
ตอนจิ้มเสร็จก็ดีแป๊บนึง
อ๋อหายแป๊บเดียว
ครับ
ก็คืนเลยเพราะว่าแม่ย่ายังโกรธอยู่ใช่เปล่า
เพราะเสานั้นยังทิ่มไว้แหละท่าน เพราะเสานั้นยังแทงไว้นี่แหละกัน จึงขึ้นมาไม่ได้ด้วยแน่เอ่ย จึงเจ็บเลยทั้งขาสองข้างเอ่ย
พ่อหลวงพ่อ มันคาเสาอะทำไงอะ
อะไรนะ
มันคาเสาจะทำไงอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
หลวงพ่อจัดการแล้วกันนะครับ
มันเป็นเสาทิพย์ไปแล้วกัน
โอเค
เสาแบบ เสา
ท่านต้องถอนข้าขึ้นมาออกจากตรงนั้น ท่านต้องถอนข้าขึ้นมาจากตรงนั้นเอ่ย ท่านต้องถอนให้ข้าหลุดออกจากที่ตรงนั้น
แล้ว
ให้ข้านั้นหลุดออกมานั่นแหละเอ่ยถ้าข้านั้นยังอยู่ตรงนั้น
แล้วตอน
ก็ต้องเจ็บปวดร้าวอย่างนี้นั่น คงไม่หายคลายกันเลยแหละท่านเอ่ย ขอบุญเลยท่านช่วยข้าหน่อยได้ไหม
แล้วตอนเขา
ช่วยดึงฉุดดึงข้าออกมาจากตรงนั้น ให้ข้านั้นหายปวดทุกทรมานเอ่ย
แล้วตอนเขาจะตอกเสาเข็มไม่หลบขาซะหน่อยนึงอ่ะ
หลบแล้วแต่หลบไม่ทัน
หลบไม่ทัน
เพราะตัวช้าเชื่องนั้นนั่นแหละหนอ หลบไม่ทันมันเล่นกันเร็วพอ
อ๋อ
ตอกลงหนอไม่ขอเตือนกันเลยเอ่ย เอาแต่ใจมนุษย์นี้เข้าใจยาก
มันจะใจร้อนใช่ไหม
เอาแต่ใจเพราะตัวอยากให้เสร็จทัน ไม่ถามถึงเจ้าที่หรือเลยกัน ว่ามีใครนอนตรงนี้นั่นบ้างไหม ไม่ไปถามไม่กล่าวไม่ลา นี่แหละนะเล่นกันหนำกันหนำใจ
อ่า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  โอ้ย อันนี้มันก็ห้าวด้วยใช่ไหม
เปล่าผมไม่รู้จริงๆตอนผมตอบผมฝันแล้วทีนี้ตอนเช้ามาผมก็มา บวงสรวงก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วไอ้นั่นมันปักไว้แล้ว
ครับ
เราไม่ไป
เพราะตอนคืนผมฝันว่า
วางแผนตั้งแต่ต้นนี่
ยายแก่ๆแกนอนเจ็บขาอยู่อ่ะผมก็นึกไอ้ใจตายแล้วกูไม่ได้ต้องไปทำอะไรสักอย่างแน่ๆว่ามันติดต้นไม้
ฝันด้วยเหรอ
ฝันด้วย แล้วแกมาบอกในฝันอยู่
ก็น่าจะหลบขาเร็วกว่านี้สักนิดหน่อยหนึ่ง
เออ
คงเป็นกรรมข้าแหละท่านเอ่ย
หลบไม่ทัน
หลบไม่เลยมันไม่พ้นนั่นแหละนะ ลงมาปักตรงขาสองข้างเลย
เลือดไหลสองข้างเลยขาแก
อะไรนะ
เลือดอาบขาสองข้างเลยอ่ะในฝันผมอะ
โอ้เนี่ยเดี๋ยวเธอก็เป็นสองข้างเลยเหรอ
ครับ
เออ
ช่วยหน่อยนะคะ
เออ วันหลังก็หลบให้มันเร็วๆหน่อย
ไม่รู้มันไม่บอกเจ้าค่ะ
ผมก็ไม่ได้บอก
ถ้าบอกข้าคงหนีอยู่แหละ
ถ้าผมจุดธูปบอกขอ
ไม่จุดธูปก่อนนี่ว่า
อนุญาตแกก็ ผมไม่รู้ตัวผมไม่ได้สนใจอย่างนี้เลยว่า
ห้าวค่ะเป็นคนห้าว
โอ้ตาย
ไม่ใช่ว่านี่มันโลกมนุษย์มนุษย์อยู่
มองไม่เห็น
มันมองไม่เห็นแต่เห็นย่านะหัวผมกราบย่าทุกวันนะผมเห็นนะ
แม่ย่า ย่าก็แก่ด้วยกว่าจะยกขาออกก็ช้าใช่ไหม
แล้ว
เงือกเงือกงักงักใช่ไหม
ท่านพอเราเฒ่า
ก็เฒ่าเลย80กว่า90แล้วเนาะ ตอนเห็นในฝันว่าเฒ่าเลย
เอ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าหน่อยโทรศัพท์ถ่ายไว้นะ บอกมันบ่ค่อย
อิมังสัจวาจังอิฐามิทุติอิมังสัจวาจังอิฐามิตาติอิมังสัจวาจังอิฐามิ ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในทุกจักรวาลนี้พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมเจ้าพระมหาโพธิ พระสังฆเจ้าอริยสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพเทวดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ บุญกุศลใดๆที่ได้บำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติบารมีได้สะสมมาการประพฤติปฏิบัติได้ทำมา ทุกภพทุกชาติขอให้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่พลังอันศักดิ์สิทธิ์ พลังที่ทำให้เกิด บุญกุศล ขอให้ เรี่ยวแรงทั้งหลายทั้งปวง ในร่างแม่ย่านี้ จงเกิดขึ้น ความพิกลพิการ ความเจ็บความป่วยกระดูกเอ็นทั้งหลายจงต่อให้ติดเหมือนเดิม จัตตาโลปเตยถาเอโกปโตอติถาหิจัตตาโลปเตยถาเอโกปติถาหิจัตตาโลปเตเอโกปติถาหิ จัตตาโลยถาเอโกปติถาหิจัตตาโลยถาเอโกปติถาหิจัตตาโลยถาเอโกปติถาหิ โอมพุทโธสบายไทยเส้นเอ็นโอมธัมโมสบายไทยโอมสังโฆสบายไทยพุทโธโคธัมโมโคสังโฆโคนะโมหายโค พุทโธ โอมพุทโธสบายไทยโอมธัมโมสบายโอมสังโฆสบายพุทโธโคธัมโมโคสังโฆนะโม อ้าวให้เป็นปกติให้ขา ไม่ ให้ขาทั้งหลาย หายเจ็บหายป่วย หายจากพิกลพิการกระดูกให้ต่อกันให้หมดเอ็นทั้งหลายกล้ามเนื้อให้เป็นปกติขยับได้ เคลื่อนได้เป็นปกติ
โอ๊ย
สัมมุหะ เนยะสมุหะ เสมาคตังพุท อันทะสยังสมุหะเตนะเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธรคาเคลื่อนยะเลื่อนลอยหลุดหายไปด้วยนะโมพุทธายะพุทธังหลุดแล้ว ธัมมังหลุดแล้วสังฆังหลุดแล้ว ออกมาแล้ว สมุหะเนยะสุหะติสมุขโตสีมาคตังพันธะเสมยังสมุหะเตดัง เอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธรคาเคลื่อนยะเลื่อนลอยหลุดหายไปด้วยนะโมพุทธายะหลุดแล้ว ขาหลุดออกจากเสาแล้วพุทธังโล่งธัมมังโล่งสังฆังโล่ง โป่งแล้ว หายเจ็บหายป่วยแล้วหลุดแล้วเดินได้แล้วเหาะเหินเดินอากาศได้แล้ว พุทธังก็อาปู เมตตาด้วยเถิด เอา อนุมานะสังกสัง มีเรี่ยวมีแรงแล้วให้เป็นสาวแล้ว ไม่เจ็บไม่ปวดแล้วขยับเขยื้อนได้แล้วยกได้แล้ว กระทืบได้แล้ว นั่นแหละ สาธุ หายแล้ว ย่ำได้แล้ว ไปไหนมาไหนได้แล้ว
สาธุ
ไม่ได้เดินอยู่8 ปีเหรอ โอ้ เอาไม้ไปเสียบขาเขาเลยนี่ สาธุ ให้ เดินทางเข้าสู่ทางธรรม ได้อย่างราบรื่นปลอดภัยแข็งแรงมีความสุขความเจริญได้บุญได้กุศล หมดเวรหมดกรรมแล้วไปตอกขาใครไว้น่ะชาตินู้นชาตินี้ ไม่รู้ มีบางทีไปตอกขา ขาวัวขาควายขาเป็ดขาไก่ไม่ให้มันดิ้นไม่ให้มันหนี ขาอะไรพวก สัตว์ทั้งหลายที่ไปจับมาได้ก็ ปักมันไว้ก่อนเลยเขาก็ปักไว้แล้ว8 ปี นั่นแหละเวรกรรมของวิญญาณเข้าใจเปล่าอย่าไปโกรธอย่าไปแค้น สำนึกไว้ว่า เราทำเขาไว้ นะ ก็ขอให้เราอย่าได้มีโอกาสสร้างเวรสร้างกรรมอีกเลย เกิดชาติหน้าฉันใดอย่าได้ผิดศีลธรรม ข้อปาณาติบาต เข่นฆ่าทำร้ายทำลายทารุณสัตว์ อีกเลย เข้าใจไหม เออดีละ แม่ย่าชื่ออะไร
สนธยาเจ้าค่ะ
ชื่ออะไรนะ
สนธยา
สนธยา อ้าวทีนี้เขาจะทำบุญให้กี่วันกี่
10 วันค่ะ
10 วันแม่ย่าเอาอะไรบ้าง
ไม่อยากกินหมาก
กินหมาก
สูบบุหรี่เจ้าค่ะ
อะไรนะ
สูบบุหรี่เจ้าสูบยา
แม่ย่าสูบบุหรี่ด้วยซิกาเรต
สูบบุหรี่
กินหมาก ข้าวกินอะไร
ข้าวดำข้าวแดง ค่ะ
ข้าวดำข้าวแดงรู้จักเขาป่ะ
ไม่รู้
ข้าวกำค่ะ
ข้าวเหนียวข้าว
ไม่ ข้าวดำข้าวแดงก็คือข้าวแดงเอาไป
พอรู้ใช่ไหมพวกเธอพอรู้ใช่ไหม
โอเค
พอข้าวดำข้าวแดงเอาอะไรอีก
ขนมหวาน
ขนมหวานทองหยิบทองหยอดอ้าว
น้ำแดงเจ้าค่ะ
เอาน้ำแดงเอาตามนี้
มีไหมเจ้าค่ะตอนนี้
อะไรนะ
มีไหมเจ้าค่ะ
มีไหม
น้ำแดงตอนนี้น้ำแดง
ตอนนี้เหรอพรุ่งนี้สิตอนนี้มันเลยเวลาแล้ว
ตอนนี้
อดหิวอดโหยมานาน
หิวเหรอ
มีไหมน้อย
มีเป๊ปซี่เอาได้ไหมเอาเป๊ปซี่ไหม
มีเป๊ปซี่เอามากินก่อนแล้วกัน
เป๊ปซี่น้ำแดงได้
เอาเป๊ปซี่ไหม
ไปเร็วไปเอา
เอาน้ำหวานหวานมาหน่อย
น้ำแดงเจ้าค่ะน้ำหวานหวาน
น้ำแดงเหรอมีเปล่าอ่ะ
น้ำแดงน้ำแดงไม่ได้ไงขอเขาหน่อยดิเออไป
เออไปดิ
ไปดูดิมีน้ำแดงหรือเปล่า
หน่อยไป เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำ
ใส่แก้ว
อ้าว
ดูหมอเขาว่างของหวาน
สนธยาเจ้าค่ะ
สนธยาแม่ย่า แล้วทำไมไปอยู่แถวนั้นนานเหลือเกิน
อยู่มานานหลายร้อยปีแล้ว
หลายร้อยปี
เจ้าค่ะ
แล้วเขาไปซื้อที่มันโล่งเปล่าเนี่ยเขาก็ไม่เห็นอะไรสิ
อยู่ข้างล่างไม่มีใครเห็น
อยู่ข้างล่างเลยเหรอ โอ้
ถูกดินถูกกลบไว้
อ้าวแล้ว เวลาเขาตอกไปเนี่ย ทำให้หมดเรี่ยวหมดแรงเลยหรือไง
มันโดนทับเข้าไปจี้มันก็วิ่งไม่ได้แล้ว
ไปไหนก็ไม่ได้ไปเข้าฝันเขาครั้งแรกกี่ครั้ง
ขอรวบรวม อิทธิฤทธิ์ที่ตัวมี พยายามจะสื่อสารให้มันเห็นว่ามันทำอะไรไว้
พยายามที่จะถ่ายทอดให้มันเห็นเลยว่าตอนนี้มีดวงวิญญาณติดอยู่ มันก็ไม่รู้เรื่อง
มันไม่รู้เรื่องมันยังโกรธ
หรือเป็นกรรมของแม่ย่านั่นแหละ มันรู้มันก็ยังไม่เชื่อเพราะว่ามันก็ ยังคิดว่า ทำอะไรมันไม่ได้ จนกระทั่งมันเดี้ยงนี่มันเดี้ยงหรือยังเนี่ย
เรียก
เดี้ยงแล้วใช่ไหม
ใช่
อีกนิดเดียวก็จะเข้าโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมหรือนัดกันแล้ว
หมอจะผ่า
หมอจะพามาแล้วเนี่ยแม่ย่าไป ทำให้มันเป็นอย่างนี้ป่ะ ด้วย
มันก็กรรมแหละ
กรรมร่วมกัน เอาไปแฝงไอ้ตัวมันด้วยเลย มันก็เลย
ยอมรับเลย
ยอมรับ
ยอมรับเลย
ปิดบังไม่ได้ยอมรับไปเลย
ยอมรับเลยมันทำแหละ
มันก็ไปอยู่กับมันนั่นแหละใช่ไหม
ดูมันแล้ว
เราเจ็บยังไง
ทำกูอะ
มันเราเจ็บยังไงให้มันเจ็บไปด้วย
นั่นแหละ
เหมือนกันเลย
มึงจะได้รู้ ยอมรับเลย
ยอมรับแหละดีแล้ว ก็เดี๋ยวเขาก็จะได้ บวชให้10 วันตามนี้ แล้วเอาเสื้อผ้าอะไร
ชุดสวย
เอาชุดสวยแม่ย่าสนธยาเอาชุดสวย คอกระเช้า ไปตามนี้
หลวงพ่อบอกไม่ยากปล่อยผมหน่อยตอนผมเจ็บ
วันนี้ไง
คล้ายๆกัน
เดี๋ยวเขาไปทำให้เขาก่อนครบ10 วันก่อน แล้วค่อยเคลียร์กันไปทีละเรื่องเขาเนี่ยเขาสบายแล้วแต่ว่าเขายังฝากไว้ก่อน กินน้ำดื่มก่อนน้ำแดงก่อน
ไม่ยากปล่อยออกสักนิดนึงก็ได้นะครับผมเดินจงกรมไม่ค่อยได้ครับ
น้ำแดงค่ะย่า
ดื่มก่อนโอ้ยมัน8 ปี ไม่ได้ดิ้งอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องเขากินไม่เป็นอย่างนั้น
บอหน่อยจะเอาหลอดออก
เขากินไม่เป็น
หน่อยจะเอาหลอดออกมาจะได้กินง่าย
ชื่นใจหน่อย ดีแล้ว
เราต้องอยู่กันก็จะบ้าง
ๆอร่อยไหมคะ
จะมาบวชให้เขาได้เมื่อไหร่
ก็น่าจะพร้อมไม่มีครับ
มาพร้อมกับใครนี่เหรอ
ครับ
มกราใช่ไหมมันก็รอไปก่อนเจ็บ
เออ
ทำไมไม่ทำทำเลยจะได้หาย
ใช่ เออทำไมไม่มาก่อน
อยากจะหายเจ็บก็
10 วันเองพี่มาก่อนเลยเดือนหน้ามาเลยก็ได้
สิเปิด ทำเลยก็ได้จะได้หาย
อยากหายเจ็บก็รีบทำให้เขาไปก่อน
เออเดือนหน้ามาเลยแค่ 10
ช้าก็อยู่นั่น
เขา
วัน
แหละ
บอกเขาไม่
เอง
ถ้าช้าก็ได้อยู่แบบนี้
ปล่อย
ฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่ปล่อยต้องมาทำก่อนเขากลัวมันผิว
ไม่ต้องไปรอเขาหรอก
ก็แล้วแต่ไปคิดเอาเอง
แล้วแต่
อ้าว
มาวันไหน
ปล่อยสัตว์อะไรบ้าง เอาเปล่าปล่อยปลาปล่อยเก่าปล่อย กบปล่อยอะไร
ปล่อยปลาปล่อยเต่า
ปล่อยปลาปล่อยเต่าอย่างละกี่ตัว
อย่างละ5 ตัวจ้ะ
อย่างละ 5 ตัวตามนี้ทำให้แม่ย่าสนธยา
ก็ประมาณสักอีกสัก 15 วันนะผมมาได้ประมาณ
อีก15 วันมา
กลางเดือนหน้าเลยกลางเดือนหน้า
กลางเดือนหน้าเขาจะมาทำให้แล้วจะได้หมดเวรหมดกรรมกันสักทีหนึ่ง
แล้วช่วงนี้คล้ายๆผมหน่อยก็ได้นะครับ
แล้วมีผีกี่ตัวแม่ย่าในนี้ เท่าที่รู้
มีกรรมกับครูบาอาจารย์ด้วยจ้ะ
กรรมครูบาอาจารย์ก็คนละเคสกันเราเคลียร์ไปแล้วทีหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ตะกี้คุยไปแล้วใช่ไหม พระอาจารย์สนธยาใช่ป่ะอะไรวะพระอาจารย์อะไรวะตะกี้
ใช่ค่ะหลวงพ่อจรัญค่ะหลวงพ่อจ
หลวงพ่อจรัญ
หลวงพ่อจรัญอ๋อนี่ตะกี้อาจารย์ของไอ้คนนี้ใช่ไหมอันนี้
รัญค่ะ
ใช่คนละอาจารย์
หลวงพ่อจรัญ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อจรัญค่อยเจรจาอีกรอบหนึ่ง
จ้ะให้ฉันก่อนจ้ะ
เอา แม่ย่าไปก่อน
ให้ยากก่อนนั่นแหละเพราะไม่ยาก
แม่ย่าไปก่อนที
ไม่ยากแก่แล้ว
ละเรื่องไปตามนี้
จ้ะ
จบ ได้เบาละ
จ้ะ จ้ะ
สาธุโมทนาด้วย
สาธุจ้ะ
ได้บุญได้กุศลไปสาธุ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 